เหินเหรอ อู้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว สวัสดีวัยรุ่นทรงเอทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง FeelingRock191 กับรายการฉากว้าวว้าวว้าวใน EP ที่ 24 ครับผมหายไปนานมากครับท่านผู้ชมกับรายการฉากว้าวว้าวนะฮะฉากว้าวว้าวฉากที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆนะฮะเหตุการณ์บางเหตุการณ์คือไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดแต่มันเกิดแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่โอกาสที่ นิดเดียวเองนะฮะที่จะเกิดได้นะฮะถ้าพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์คลิปนี้กันก่อน อย่าลืมกด subscribe ต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการรับเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะครับพร้อมยังกับฉากว้าวฉากที่หาดูได้ยากถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันครับอ่ะฮะ เปิดมาคลิปแรก มา หมุนจนรอดแล้วครับ แม่ สวย อันนี้สไลด์ตก ว้าว โอกาสเกิดขึ้นยากมากนะครับเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ นี่แหละปาใส่ตำรวจเหรอ แล้ว ว้า ไม่ล้มด้วยนะเกี่ยวพอดีฮะ เช มอเตอร์ไซค์ตั้งเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะ กระทืบกระจกรถล้มสิครับ อันนี้เห็นบ่อยครับไม่เท่าไหร่ เพราะว่าถ้าใครกระทืบ NPC มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว อะไรอ่ะเอ้า ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ล้มด้วยอ๋อมันโดดมาปุ๊บแล้วกระโดดมันบั๊กแล้วตัวมันหมุนนะหมุนนานด้วยแล้วลงแบบ landing โคตรสวย โอ้นี่ชนกระเด็นออกวง ปั๊บอ้าวรอดเฉย โอ้และชนะด้วยนะทุกคนแม่งลงข้างล่างหมดเลยอ่ะ <laughs> อ๋อยังไงนี้ โอ้โหตาย ว้าว very good landing ยังสวย อันนี้อะไรรถบรรทุก แม่มันเท่เว้ย เสียวเข้าคอนเทนเนอร์พอดี กระเด็น ว้าโอ้ว้า สุดจัดอะ ไงฮะ ว้าว ลงกระบะพอดีครับ บินใส่ speed boost ใช่ไหมนั่นไง แล้ว ว้าว ลงลานจอดพอดีฮะ สุดยอด นี่หมุน ปุ๊บ อ๋อจังหวะมันสวยครับมันหมุนเกี่ยวจนมันลงตัวใส่ตัวนึงก็ฉลับไปเลย โอ้ ว้าว เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยจังหวะมันพอดีมากครับขี่มายิงปืนลมใส่ปุ๊บแล้วมอไซค์มาเกี่ยวแล้วหยิบ โคตรยากไอ้ทำแบบเนี้ยสุดจริง อ๋อโอ้สไลด์แล้วมาแล้วยิงดักครับ บึ้ม บูไม่ตายด้วยฮะแต่รถเขาระเบิด เป็นการม้วนตัว โอ้ หล่อแท้เลยมึง โอ้ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ ว้าว โคตร ปัง โอ้โหจังหวะอีกทีนะครับผมคิดว่าจะยิงมันเหินข้ามปุ๊บแล้วมันกระโดดแล้วลงรถบรรทุกพอดี จังหวะโคตรสวย ฮะ <laughs> ชงเขาแต่ตกเองอันนี้แรงไปหน่อย โอ้โอ้ภารกิจนี้ขับตามภูเขาเคยขับอยู่ฮะ ทางลัด <laughs> อันนี้เลนเด้งสวยครับ ฮะ ดิฟเปียบโอ้ยโดนชนตูดมาตัวเองไม่ล้มนะครับโดนเบียด ตกไหมไม่ตกด้วยเอ้า โอ้โหไฮด้ายิงโอ้โหโคตรอึดโอ้โห ไฮด้าระเบิดครับแต่รถบรรทุกไม่เป็นไร อึดมากครับคันนี้ อ้าวทหารโอ้โหโอ้โหโอ้โหทหารลากเลยฮะ <laughs> เกี่ยวยาว โอ้เครื่องบินติดไอพ่นที่มันทิ้งระเบิดนี่หว่าคันนี้ อย่าบอกว่าทิ้งระเบิดใส่หัว ว้าว ไม่นี่ระเบิดใส่หัวเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือการ landing จากรถชูชีพแบบนี้ครับเนี่ย ฮะ ไป เอ้า นึกว่าจะตกแล้วฮะ แม่จังหวะพลิกตัวเขาดีจริงๆ กระโดดแล้วอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย มันกระโดดยังไงของมันวะเนี่ย อีกทีได้ไหมมันมาแรงมากแล้วกระโดดเหมือนมันดูดอะมันดูดฟูดกระแทกให้ได้ฮะ เอาเรื่อง อ๋อรถอะไรนะโอ้ยคันใหญ่มากเดี๋ยวแล้วไงต่อ อ้าวพอดีเฉย <laughs> แล้วคันขบวนสุดท้ายพอดีนะ มาแล้วไฮด้าการรถถัง โอ้ยยิงดักโคตรแม่น เหินเหรอ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวมึงเดี๋ยว มึงชนทะลุรถบรรทุกเลยเหรอเดี๋ยวมึงขับยังไงวะ ตั้งแต่เล่น GTA มาผมไม่เคยขับได้เลยนะไอ้ชนแล้วทะลุเข้าไปข้างในเนี่ย มันสุดยอดเกินไปเลยเฮ้ยมันแรง ปุ้ง <laughs> สุดจริงอะเข้าไปข้างในเลยอะ เอาเรื่องเลย โอ้โอ้โอ้กลับลงล็อกได้เฉยครับ โอ้จงเครื่องบินใหญ่เหรอ อ่ะพยายามปีนเข้าไปลูก โอ้โหความมานะมึงเนาะ <laughs> เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไร นี่ เหมือนชวนช่วยแบบดิฟให้หล่อเท่ขึ้นนะครับ อุ้ยดิฟยิงดิฟยิง เอาเว้ยไฮด้ามาแล้ว ว้าวกระโดดหลบไฮด้าแล้วเอาล้อไปชนมันนะไฮด้ามันข้างๆบางนะ อันนี้อะไรอ่ะ อย่าบอกบึ้มสิครับ ว้าวไม่บึ้มด้วยเว้ยเฮ้ยอันนี้แล้วบินสวยด้วยนะ อ่ะฮะ กระโดดปิ้ว โอ้ โอ้เรื่องพอดีเป๊ะ โอ้รถบดซะด้วยโอ้ยโอ้ยรถมันดีด ว้าว ว้าว สวย อ๋อหมุนดิฟปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห ลงรูพอดีครับ มีอะไรจะเล่นสตันเหรอ ปิ๊บ ว้าว สุดนั่นแน่ ถอยหลังด้วย โอ้โห สุดจริงฮะนี้ ชนปุ๊บผมคิดว่าเป็นอะไรมันยืนได้แล้วเดินถอยหลังด้วยนะ นี่อะไร เบรกโค้งปั๊บ โอ้ยเบียดตกตกตกเอาตกคู่เอาไอ้นี่รอดแล้วผม <laughs> ดีกลับมาได้เฉย อุ้ยชนล้ม เอ้า เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไม่รู้จะดวงดีหรือดวงซวยนะฮะอันนี้ล้มไปปุ๊บกำลังหนีตำรวจใช่ไหม แล้วตำรวจมาพอดีฟับ เฉียวหัวไปไม่ตายนะครับ เอา landing อ่ะฮะ จะด่าท่าไหนเนี่ย <laughs> เหยียบหัวลงข้อสวยมันเป็นการ landing จากการขี่รถชูชีพได้เพี้ยนมากครับโอ้โหเหยียบหัวแบบแล้วเดินเป็นสะพานเลยนะ โอ้โห ว้าว เฮ้ยขาข้างบนแล้ว ปุ๊บว้าว โคตรเท่ อ๋อ ยิง อ๋อโอ้เอาอันนั้นอะไรอ่ะมันยกหน้าเลยหงายท้องเหรอ อะไรเนี่ย อุ้ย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  เช็ดเตอร์ โอ้ ตายครับไปพัดตก อ้าวรอดเฉย จังหวะโคตรดีอ้าวปิงหาย สี่ตัวครับจังหวะนี้ ใช่ โอ้แล้วลงจุดแรงด้วยนะไม่ตายฮะ ชอบมันดีจริงๆเว้ย เดี๋ยวนะ อ้าว อ้าว โดนกระแทกย้อนสอนอะ โอ้อะไรวะ นั่นแน่อ๋อรถระเบิดรถแม่มีสเก็ตให้เล่นด้วยอะ ยกหน้ายกหน้า แล้ว กระโดด ว้าวมอเตอร์ไซค์ไม่ล้มครับ อ้าวปีกหายไปปีกหนึ่งไว้ประคองอ่ะดูนี่มันจะบินไปถึงไหนอ่ะ ว้าวมึง landing ได้ขนาดนี้เลยเหรอ มันนี่ โอ้โหจอดธนาคารพอดีอะ <laughs> แหมมันหมุนจนได้นะ โอ้ล้มไม่ล้มล้มไม่ล้มนั่นก็กลัวหลุดนะ อันนี้ <laughs> แหมจังหวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตูดช้อนตูดช้อนตูดช้อน โอ้ยแล้วหน้างัดหมุนนะ ค้างไปแล้ว นี่อะไรกระโดดแล้ว อ๋อช่วยกันช่วยกันอ๋ออ้าวนึกว่าจะช่วยกันระเบิดเวรกรรมนึกว่าจะช่วยช้อนดันออก ฮะ หมุนโป๊ะ ว้าว สุดจัดอันนี้ ลงรถไฟพอดีฮะ อ๋อมีน้ำกระเซ็นขึ้นมาด้วยอ่ะ <laughs> เบียร์เขาแต่เราตกเองนะอันนี้ นี่อะไร หืมเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้โหดูดสูงมากครับ โอ้โหอันนี้น่าจะใช้บั๊กดูดนะฮะบั๊กดูดตึกโอ้โหมันถึงยอดเลยอ่ะ สุดไปจบไปแล้วครับผมกับฉากว้าวๆใน EP 24 นะฮะตั้งแต่ท่านผู้ชมดูมาท่านผู้ชมคิดว่าฉากไหนมันเกิดขึ้นได้ยากที่สุดท่านผู้ชมชอบฉากไหนรู้แล้วรู้สึกว้าวรู้สึกว่าเฮ้ยฉากนี้มันเกิดขึ้นได้ยากมากนะฮะที่สุดคอมเมนต์บอกกันได้นะครับที่สำคัญนะผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับต้องไม่ลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใน EP ที่ 25 กับฉากว้าวๆนะครับผมลาไปก่อนครับวันนี้สุขเอเจอกันใหม่ EP 25 ครับ